คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารีวิวที่พักนะคะ คือที่พักนี้ต้องบอกว่าเป็นที่พักที่ไม่ได้ใหญ่นะคะ นึกอะไรไม่รู้นะคะ ก็จะชอบมาเช่าโรงแรมอยู่เพื่อเปลี่ยนที่นอนนะคะ จริงๆมีที่พักอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้ว และครั้งนี้นะคะเราก็ย้ายมานอนที่นี่ประมาณห้าคืนค่ะทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราจะทำคลิปรีวิวที่พักเผื่อใครที่แบบรู้สึกเบื่อๆเหมือนเรา แล้วก็อยากจะแบบ เปลี่ยนที่อยู่บ้างสักพักหนึ่งแต่ไม่อยากออกไปต่างจังหวัดไม่อยากไปไกลแล้วเราก็ต้องทำงานด้วย เราก็เลยอ่ารีวิวที่พักหน่อยซึ่งราคาไม่แพงค่ะ ก็เราจองมาได้ที่ราคาเจ็ดร้อยแปดสิบบาทคูณห้าคืนค่ะทุกคน อ่ะล็อกประตูหรือยังเนี่ยโอเคล็อกแล้วโอเคค่ะทุกคนก็คืออ่าหลังจากที่เข้ามานะคะก็มีคีย์การ์ดตามปกติอะค่ะทุกคนที่พักนี้ชาวต่างชาติก็เยอะนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะส่วนโซนเปียกก็จะอยู่ฝั่งทางนี้เดี๋ยว รีวิวโซนเปียกหน่อยปรึ๊บ อ่ะสิ่งที่เขาจะมีให้นะคะก็จะมีอ่า shower gel แล้วก็แชมพูนะคะส่วนอันนี้สองอันนี้ของเราเองนะทุกคนเราซื้อมาเองของเขาจะมีนี้ให้แล้วก็น้ำอุ่นน้ำร้อนตามปกติค่ะ ปกติเหมือนที่พักอื่นๆทั่วๆไปนะคะต้องบอกว่าที่พักที่นี่ไม่ใช่ที่พักแบบห้าดาวเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังมากนะคะเราแค่แบบเปลี่ยนที่นอนเพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ เอ้าวันนี้ป้าเขาก็เอานี้มาเติมให้ทั้งๆที่ปกติเราก็ไม่ได้ใช้หรอกค่ะทุกคน อันนี้ของเราเองนะคะแล้วเขาก็จะมาเติมให้ทุกวันละค่ะเพราะว่าเราจะให้เขามาทำความสะอาดให้ทุกวัน แช่ ส่วนฝั่งทางนี้ค่ะ ก็จะเป็น ซิงค์ อันนี้ของพวกเราเองค่ะ รองเท้าของดิฉันเองโอ้โหสภาพถุงเท้าเธอขออภัย ส่วนตู้เย็นค่ะทุกคนตู้เย็นน่ะก็จะเป็นตู้เย็นใหญ่แบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะเป็น feel แบบ เอ่อไม่ใช่ตู้เล็กตู้เย็นเล็กอะค่ะตามปกติอะเวลาเราไปโรงแรมทั่วไปมันจะเป็นแบบตู้เย็นเล็กใช่ไหมคะทุกคนอืมอันนี้ก็จะเป็น feel ตู้เย็นที่เหมือนอยู่ตามคอนโดอะค่ะคือที่พักเนี้ยมันจะออก feel แบบคล้ายๆคอนโดค่ะส่วน ตู้เสื้อผ้าค่ะก็จะ built-in เหมือนอยู่คอนโดนั่นแหละทุกคน อืม แล้วก็ ซิงค์ตรงนี้สภาพเพราะว่าเราเพิ่งกินอะไรสเปะสปะไป เขาก็จะมาเปลี่ยนให้ในทุกวันนะคะ เมื่อกี้พี่เขามาเปลี่ยน อืม อันนี้เราไม่ได้ซื้ออะไรมาแช่ เป็นตู้เย็นแบบใหญ่ อ่า นี่ก็เราของเราเองนะคะ เหลืออะไรกินบ้างก็ไม่รู้ เพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่ห้าคืนเนี่ยทุกคนเราก็เลยซื้อของมาตุน ซุปเค็ม เฮช คือตอนซื้อมาลืมว่ามันไม่มีไมโครเวฟให้อะค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยสรุปว่าแช่เย็นไปไว้ก่อน ยังไม่กินก็เอาไปเวฟอยู่ที่ห้องตอนครบห้าคืนแล้วกัน ที่เก็บของเยอะไม่ต้องห่วง อันนี้เขามา กาแฟเขาก็จะเติมให้ทุกเช้า แล้วก็เติมน้ำให้ทุกเช้า ทีนี้ทุกคนสภาพต้องขออภัยอย่างแรงกล้าคือขนของใส่รถมาแล้วข้างล่างทั้งหมดที่จะถ่ายต่อไปนี้คือ เป็นสภาพของของต่างๆของเราเองนะคะ มันอาจจะรกหน่อยต้องขออภัยจริงๆ เพื่อที่จะให้เห็นว่ามันมีที่วางของยังไงบ้าง เผื่อใครจะวางแผนมาแล้วก็เผื่อจะมีของมานะคะ <laughs> กระเป๋าสองใบทุกคน แล้วก็ของเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ของเราหมดเลยนะคะ ใส่ของมานั่นแหละทุกคน แล้วน้ำสภาพคือไม่พอกินก็เลยต้องซื้อเพิ่มขึ้นมา เพราะเขาให้แค่วันละสองขวดนะคะ เป็นคนกินน้ำเยอะ และทีวีก็คือไม่เคยได้เปิดเลย ด้านบนค่ะ ก็จะมี ที่วางของอีกเช่นเคยนะคะ เผื่อใครของเยอะคงไม่มีใครของเยอะเท่าเราแล้วใช่ไหม มาห้าคืนคือสภาพคือแบบ หอบมาทุกสิ่งอย่างขนาดนี้ ถุงอีเกีย แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ อยู่ข้างบน เราเอาไดร์วางไว้ข้างบน ส่วนแอร์ค่ะ แอร์เนี่ยเราปิดแอร์เพราะว่าเราถ่ายคลิป ไม่อย่างนั้นเสียงแอร์มันก็จะเข้า ถามว่าเสียงแอร์ดังไหมเมื่อคืน ไม่ดังค่ะ นอนสบาย อืม ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียงดังมาก แต่ว่าถ่ายคลิปไงกลัวว่าเสียงในคลิปมันจะไม่โอเคอะไรเงี้ย เวลาคนฟังฟัง ส่วน ที่นอนนะคะ ก็นิ่มดีค่ะ ไม่ปวดหลัง ก็ถือว่าโอเคค่ะ ราคาแค่แบบ ราคาไม่ถึงพันนะทุกคน ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ห้องก็ไม่มีระเบียงนะจ๊ะ ห้องไม่มีระเบียง ที่พักเนี้ยชาวต่างชาติก็เยอะ ส่วนใหญ่เป็นคนจีนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีฟิตเนสด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟด้วย ทีนี้อะไรอีกนะ ยังไม่รีวิวสภาพห้องค่ะ ถามว่าห้องใหญ่ไหม ห้องไม่ใหญ่ค่ะทุกคน ห้องแบบถือว่าเล็ก แต่ก็อยู่พอดีโอเคสำหรับเรา เราว่าพอดีอะทุกคน อืม ห้องก็พอดีค่ะ ที่พักนะคะ ที่พักที่นี่อ่ะมีกระจกที่เดียวค่ะทุกคนก็คือกระจกในห้องน้ำที่เดียวนะคะ ถ้ามาคนเดียวก็โอเค แต่ว่าไฟอ่ะไฟในห้องน้ำมันจะแบบมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการแต่งหน้าทุกคน เพราะว่าไฟมันเป็นสีเหลือง เวลาเราออกไปข้างนอกก็คือมันอาจจะโบ๊ะนะคะ เวลาแต่งหน้า แล้วก็ที่พักไม่มีระเบียงนะคะ ส่วน Wi-Fi Wi-Fi แรงดีค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละในส่วนของ Wi-Fi นะคะ แล้วก็ที่พักนี้มีที่จอดรถค่ะทุกคน แล้วก็ไม่เปลี่ยวก็คือแบบเป็นที่พักที่ location ดีมากๆเลยสำหรับเรานะคะ และที่สำคัญมันไม่ไกลจากที่พักเราด้วย <laughs> มันเหมาะกับคนบ้าอย่างเรานะคะ ที่อยู่ๆแบบเราอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนที่พัก เปลี่ยนที่อยู่โดยที่ขี้เกียจจะย้ายของเยอะๆ ก็ใช้วิธีการไปหานอนตามโรงแรมเอานะคะ <laughs> ที่พักนี้มีชื่อว่า VST ปุณวิถีค่ะ อยู่ปุณวิถีซอย สิบเอ็ด อยู่ไม่ไกลจาก BTS ใครที่ไม่มีรถสามารถลากกระเป๋านั่ง BTS มาลงที่สถานีปุณวิถี แล้วก็ลากกระเป๋าตั้งแต่แม่งเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าแบบที่ที่พักนะคะ หน้าซอยไม่ได้มีเซเว่นแต่เดินไปแป๊บเดียวก็เจอเซเว่นค่ะ ซึ่งในซอยปุณวิถีนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึง เพราะว่าซอยมันแคบแต่มันไม่เป็นปัญหาค่ะ สามารถจอดรถไว้ที่พักแล้วก็เดินออกไปได้นะคะ ไม่ไกลมาก โอเคไปแล้วค่ะทุกคน ไปเล่นฟิตเนสก่อนนะคะ ข้างล่างมีฟิตเนสด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมเอารองเท้ามาด้วยนะคะ คนบ้าอย่าถือสาเลยนะคะ แบบคือเหตุผลที่อ่ะอีกนิดนึงก่อนที่จะจบ เหตุผลที่เราต้องมานอนตามโรงแรม เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่อยากเวลาที่อยากจะหาไอเดียอะไรใหม่ๆ ในการแบบคิดงานคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบที่จะแบบย้ายที่อยู่เพื่อที่จะแบบเออมันมันปลอดโปร่งอะสมองมันปลอดโปร่งนะคะ ก็เปลี่ยนจากอะไรเดิมๆเออไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอ้าวไม่ค่อยมีสาระเลย แต่ก็ถือว่า อืมถือว่าอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วค่ะ